พี่น้องยายอ้วนกำลังเฮ็ด มะลุงตุงนัวอยู่พี่น้อง มีหยังแหน่เนาะ ห่อข้าว เป็นฮีตคองประเพณี มีหยังแหน่แม่ เล่าให้ฟังดู
มีหมาก มีพลู มีแก่นคูน อันนี้ห่อหมากเนาะ
ห่อหมากพี่น้อง
โตห่อเมี่ยงก็มีหัวสิไค หมากขาม หมากกระถิน กินคือคนเฮานี่แหละพี่น้อง
อ๋อ พี่น้อง ทางภาคอีสานเพิ่นก็คงสิฮู้ดีเนาะพี่น้อง อันนี้หมากอึพี่น้อง ฟักทอง อันนี้ข้าวต้มตัด แซ่บได้นี่พี่น้อง ซดกิน นี่เป็นห่อเมี่ยงพี่น้อง แล้วก็สิมีพาข้าวพาน้ำ มีพาข้าวพาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปยอ หรือว่าเอาไปยายไว้ตามไฮ่นา หรือว่าตามวัดตามธาตุเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มีความเชื่อตั้งแต่คราวโบราณมาแล้วแหละพี่น้อง อันนี้นะ ห่อข้าวให้พ่อให้แม่กิน
แม่น ห่อข้าวน้อย
ห่อข้าวน้อย
เดือน 9 เดือน 9 ดับก็ห่อข้าวประดับประดิน เดือน 10 เพ็งก็ห่อข้าวสาก
ห่อข้าวสาก ห่อข้าว
ห่อข้าวสากก็ 10 ห่อ 10 ห่อเดือน 10 อันนี้เดือน 9 ก็เก้าห่อเนาะพี่น้อง ห่อเมี่ยงก็เก้า ห่อหมากก็เก้า ห่อข้าวก็เก้า มีแต่อย่างละเก้า ห่อข้าวก็เก้าห่อ ห่อเมี่ยงก็เก้าห่อ ห่อหมากก็เก้าห่อ อย่างละเก้าพี่น้อง
อย่างละเก้า
ประเพณีแต่พ่อแต่แม่มาเคยเฮ็ด
มีพาข้าวพาน้ำพี่น้อง พาข้าวก็สิมีซี้น มีกบ มีปลา มีต่อพี่น้อง มีลูกต่อเนาะ อาหารบ้านๆ
มีทุกสิ่งที่เฮากินได้ มีหยังก็ใส่ไปเบิดเนาะพี่น้อง
ห่อเมี่ยง ห่อหมาก
ห่อยาสูบ ห่อเมี่ยง ห่อหมาก ห่อข้าว
ห่อข้าว
เขาฮ้องว่าห่อข้าวน้อย ฮีตคองประเพณี
ถ้าบ่ได้ห่อ ผู้ใดบ่เฮ็ดบุญกับพ่อแม่บ่ได้กินบ่แม่
แม่น ตามความเชื่อพี่น้อง หากบ่ฮู้ว่า ตามความเชื่อว่าผู้ใดบ่เฮ็ดก็คือพ่อแม่บ่ได้กิน พ่อแม่เลียตอง พ่อแม่ไห้ บ่ได้กินข้าวสากข้าวประดับประดิน ก็คือเหตุความเชื่อ อันนี้ห้ำยา
ห้ำหมดนะพี่น้อง มีกอกยา มีกีบหมากกอกยาพี่น้อง ผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นสิเคี้ยวหมากสูบยาเด้พี่น้อง กีบหมากกอกยา กินเมี่ยงคือ
สมัยคู่มื้อแต่ละกี้เฮ้ย ก็กินคือเฮากินนี่แหละ
บ่าวแพงสิกินก่อน
ใส่ทุกอย่าง เฮ็ดอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกะปิ เฮ็ดกะป๋อง เฮ็ดห่อข้าวน้อย
เฮ็ดกุปีพี่น้อง เฮ็ดนำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้เสียชีวิต ที่ลูกเต้าไปเฮ็ดนำเพิ่น
คือข้าวต้มตัดแซ่บนะพี่น้อง สิมีน้ำตาล แล้วก็เอาข้าวต้ม ต้มมัดเนาะพี่น้อง มีกล้วย แล้วก็ตัด ตัด ตัด กิน
ใส่มะพร้าว
ใส่มะพร้าวแซ่บพี่น้อง แซ่บ
เขาฮ้องว่าข้าวต้มตัด อยู่ผู้เขาฮ้อง บ่ฮู้ว่าเขาฮ้องหยัง ข้าวต้มหวาน
บ่าวแพงบ่มักปานใดพี่น้อง หวานเกินกับมันเกิน กิน เนี่ยพี่น้อง ฮีตคองประเพณี
ฮีตคองประเพณี พ่อแม่เคยเฮ็ดเคยทำมาแต่ดึกดำบรรพ์
แน่พี่น้อง กว่าสิเฮ็ดแล้ว กระจุกอันนี้ หมากกีบกอกยา อันนี้หมาก มีแก่นคูน
มีเบิด
มีเดือน 9 กับเก้าห่อพี่น้อง นี่ เฮ็ดก๊อกป๊อกแก๊กแป๊กเก้าห่อนี่ อันนี้สิเป็นห่อเมี่ยงห่อหมากพี่น้อง นี่เด้อ
เป็น
อันนี้กะมี
ห่อเมี่ยง
มีปลาร้าพี่น้อง มีมะขาม มีหมากกระถิน มีหมากม่วง นี่ เว้าง่ายๆ กินส้มเนาะพี่น้องเนาะ กินส้ม มีหัวจิงไค มีหัวตะไคร้ มีหมากกระถิน เก้าห่ออีกพี่น้อง อันนี้ก็ได้
ยังเหลือห่อข้าวอีกก็เก้าบาท ยายอ้วนหักก็แล้วแต่ห่อเมี่ยง กำลังห่อหมาก ยังเหลือห่อข้าว ถ้าบ่าวแพงจูดต่อ ยายอ้วนจึงสิห่อข้าวอีก
รอบ่าวกัปตันพี่น้อง มาเอาหัง เอาลูกต่อ ต้องมีลูกต่อเนาะพี่น้อง อาหารโปรด
มีหยังก็ใส่พี่น้อง อยากให้พ่อแม่ได้กินตามความเชื่อ
พี่น้อง บ่าวแพงกับบ่าวกัปตันก็สิอัดเอาหังต่อที่เลี้ยงไว้พี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ รอบ่าวกัปตันออกมา บ่มาจักเทื่อ เพื่อสิแล้วเฮ็ดก็โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวกัปตัน บ่าวแสง บ่าวแพง อัดฮังต่อเกิดเหตุพี่น้อง
ต่อออก
ต่อออกมาบาดนี้
มันคือออกมาได้วะ
โอ้ พากันปบสนั่น ยายอ้วนปิดไฟอยู่บ้านเลยพี่น้อง เข้าไปหายายอ้วนอยู่บ้าน
ดิ้นฟู
ไป นี่ฟู เดี๋ยวบ่าวแพงขอโจะไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันตราย ช่วงนี้มันสิมาตามไผบ่าวแพง บ่ฮู้มันมาได้จังใด โอ้ เอาบ่ได้ผลพี่น้อง ต้องจูดบาดนี่ มาแล้วกัปตัน มาแล้ว
ไฟใส่ อย่าเลี้ยงไฟใส่
เนาะ พี่น้อง กัปตันสิจูด บ่าวกัปตันกำลังจูดพี่น้อง บ่าวแพงเข้าไปใกล้บ่ได้เนาะ อันตราย ย่านต่อต่อย มาแล้วพี่น้อง โอ้ บ่าวกัปตันเอามาแล้วพี่น้อง โอ้ อุ้ย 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 ไปก่อนพี่น้อง ไปก่อน
โอ้ เอาไปเยี่ยง
บอกเอาเพื่อน เอาเพื่อน บอกเอาเพื่อน บอกเอาเพื่อน
ได้แล้วพี่น้อง มากขนาดเลย ป๊อด นี่พี่น้อง บ่าวกัปตันสู้ต่อสู้กับต่อแล้วบัดนี้ โอ้ มือ อู้ย เยอะแยะเลย ไปแล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็แล่นวุ่นวายพี่น้องเอ้ย ต่อไร่ อุ้ย มากขนาดเลยพี่น้อง เด้อ มาเด้อ กินแม่ต่อ ป๊อดโต อันนี้นะ มาแต่บ้านโนนสมบูรณ์บ่เฮ้ย
บ่ นาการตัวนี้
บ้านนาการ
ยังอยู่ครับ
วงแตกอีกแล้ว <laughs> พ่อน้องดีๆ โต บ่าวกัปตัน บ่าวทัด บ่าวแสงพี่น้อง เอาต่อ ต่อไร่อีก
แม่มันยังเหลือหลาย แม่มันน่ะ
เจาะหลายตรงนี้เอาต่อ
แม่มันเหลือหลาย แม่มันน่ะ
พี่น้อง ทัด ทัด เฮ้ย พูด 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 นั่น
เฮ้ย
ที่ต้นแถวสีเนาะ
ตัวนี้กำลังจะ มันสิห่างแล้วนี่ เห็นบ่ มันตัน มาดูนะ บ่ห่าง
เออ สุดท้ายมันตันนะ
บ่ห่าง
โอ้ โทรมาอักอะลี
เดือน 11
แล้วอาชีพมอง
เอามาคือบ่ไว้สูงแต่ครับ เดือน 11 ยังเอาได้ เดือน 11
ไปเปิดทางแล้วไป เปิดทางแล้วไป
เอามาไว้สูงมันก็สิแบบสุกเอาเลย
เฮ้ย หัวมึง หัวมึง นั่นนั่น
ปล่อยมันให้ ปล่อยมัน
ปล่อยมันอีกเลย ปล่อยมันอีกเลย
ปล่อยมัน
ปล่อยพี่น้อง
ใช้ครบท่านกับท่านเด้อ
น้ำมันเนี่ย
ปล่อยมัน ปล่อยมัน ขามัน
น้ำมันนี่
เอาไปแพง
เปิดไฟระวังเด้อ เปิดไฟในเฮือนเด้อ
เตะ ตีตีนี่เลย
ไปแล้วพี่น้อง บ่าวแพงบ่อยู่ ต่อไร่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
จิ้มก่อนพี่น้องเอ้ย
มึงถ่ายบ่เนาะ
ถ่าย อุ้ย พี่น้อง
แบบเลยต้องทุบ
พ่อน้องดีๆ โตะ
ห้างนี่พลาดห้างอ่ะ บ่ให้พลาดห้าง
โอ้ย กูเฮ็ดหยังบ่ได้เลยบัด
ยายอ้วน <laughs> ปิดไฟนะ
มีห่อข้าวน้อยเฮ้ย แม่ต่อผักบินไหล พวกนี่จูดมาตีตับ
พี่น้อง ได้ต่อใส่ห่อข้าวแล้ว มากขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มากินต่อนำกันเด้อ นั่งเผามันแตกวุ่นแต่สิคักเนาะ
จักแล้วคันออกมานี่กูนี่แหละเป็นคนสิปบบ่ทัน
เอากระโถงมาอีก อันนั้นมันจะหมดเปลือก
มากอะหลี
ไปเอากระโถงไป
เบิดมากใส่ไปแล้วต่อ
แค่มื้อไหนก็บอกแค่ก็บอกกลับมื้อไหน
นะพี่น้อง บ่าวแพงสิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่ง
ยังอีกห้างหนึ่งนะ
ถ้าเบิ่งคลิปที่สอง ห้างที่สองพี่น้อง สิลุ้นระทึกส่ำใด
ห้างนี้พลาด
พลาดพี่น้องเอ้ย ออกมาไล่เจ้าของสนั่นเนี่ย
น้องบ่อยากให้เพิ่นนั้นตาย